Let's go.
สวัสดีค่ะ นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องทำผมนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำผมด้วยความร้อนเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใช้ตัว Wonder Drop Keratin นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเรื่องปลายผม นี่เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดึงออกมาปุ๊บขวดหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่ล็อกขวดเรียบร้อยนะคะ ก็วิธีการใช้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายนะคะ ก็ใช้แค่เม็ดถั่วเขียวก็พอ แต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยหมอแนะนำให้ใช้ประมาณ drop หนึ่งนะคะ ประมาณนี้ใช้แค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วก็หลักการใช้ง่ายๆเนี่ยก็คือเรากระจายตัวเนื้อครีมไปบนฝ่ามือก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยไปบนฝ่ามือนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราใช้ชโลมหลักๆเนี่ยเราจะใช้ตรงปลายผมนะคะ แล้วก็ถ้ายังมีเหลืออยู่นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเราใส่ส่วนผสมของสเต็มเซลล์ของแอปเปิลเข้าไปด้วยนะคะ คือสิ่งสำคัญที่เราจะรู้สึกเลยว่าหลังการใช้เป็นแบบไหนเนี่ยก็คือรู้สึกว่าแบบผมเราจะนุ่มขึ้น แล้วก็ดูมี volume ดูทิ้งตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผมมันไม่ชี้ฟูนะคะประมาณนี้ ถ้าไม่ดีจริงก็จะไม่มารีวิวให้ดูนะคะ